เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก้าวไกล หมั่นไส้จุดพลุฉลองกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ด รับรองรำมวยไทย เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก้าวไกล หมั่นไส้จุดพลุฉลองกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ด รับรองรำมวยไทย ไหว้ครู สามพันหกร้อยหกสิบ นาย ทำลายสถิติโลก กลางอุทยานราชภัฏ เล็งร้องกรรมาธิการการทหาร ซึ่งเป็นสสพรรคเดียวกันตรวจสอบงบประมาณนวันนี้ เจ็ด กุมภาพันธ์ นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สสกทม พรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เท่าพิภพโดยแชร์ข่าวของ นางสาววาสนา นาน่วม ผู้สื่อข่าวสายทหาร หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ โพสต์ข่าวการจุดพลุฉลองกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ด รับรองรำมวยไทย ไหว้ครู สามพันหกร้อยหกสิบ นาย ทำลายสถิติโลก กลางอุทยานราชภัฏ งาน Amazing มวยไทย เฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม นายเท่าพิภพกล่าวว่า โพสต์จังเริ่มหมั่นไส้ อยากรู้งบกันไหมครับ เดี๋ยวไปบอกพี่จอน พิจารณ์ คณะกรรมาธิการทหาร ต้องตรวจสอบ ซึ่งหมายถึงนายพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการ กมธ.การทหาร สภาผู้แทนราษฎรสำหรับการจัดงาน Amazing มวยไทย เฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม กองทัพบก ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.การกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.กระทรวงวัฒนธรรม และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ ที่อุทยานราชภัฏ และสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อส่งเสริมศิลปการป้องกันตัวหรือแม่ไม้มวยไทย เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ราชอาณาจักรไทยที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยที่เผยแพร่ไปทั่วโลก โดยไฮไลท์ของงานคือการแสดงไหว้ครูมวยไทยครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และโชว์แม่ไม้มวยไทยด้วยจำนวนคนที่มากที่สุดในโลกกว่า ห้าพัน คน นำโดย บัวขาว บัญชาเมฆ หรือ รอทสมบัติ บัญชาเมฆ เพื่อบันทึกลงสถิติโลกกินเนสส์บุ๊คเวิลด์เรคคอร์ด โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า สามพันหกร้อยหกสิบ นาย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ แปด หรือสมเด็จพระเจ้าเสือ รวมทั้งเพื่อเผยแพร่มวยไทย และสืบสานมรดกของชาติไทย
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวน ภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมเจ ดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอของไทย